สวัสดีครับ สำหรับกิจกรรมที่สี่นี้นะครับเป็นการสร้างบทเรียน มัน ไม่สามารถที่จะสร้างจากอุปกรณ์โทรศัพท์ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย ต้อง เอ่ออัดจากหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นครับก็คือให้เข้าเว็บ Google นะครับ ล็อกอินด้วย อีเมลโรงเรียน เสร็จเรียบร้อยครับ ให้เข้าไปที่แอปเก้าจุดตรงนี้นะครับ แล้วเข้าไปที่ไซต์ ในโทรศัพท์อาจจะมี ข้อกำหนดอะไรนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่า หน้าจอมันเล็กนะครับค่อนข้างที่จะเล็กมันก็เลยสร้างไม่ได้นะครับต้องใช้คอม จากนั้นนะครับเมื่อเข้าไปที่ไซต์แล้ว มันจะมีสองแบบนะครับก็คือไซต์แบบ แบบเก่านะครับแบบคลาสสิกกับแบบใหม่ ซึ่งถ้าเป็น ไซต์แบบคลาสสิกเนี่ยเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับในไซต์แบบคลาสสิกเราสร้างตรงนี้ได้แต่ว่า เมื่อเอ่อเมื่อรันออกมาแล้วนะครับเมื่อดูเนี่ย ถ้าเป็นอุปกรณ์โทรศัพท์นะครับมันก็จะตัวเล็กมากนะครับมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นครับให้ใช้ แบบใหม่นะครับ ถ้าเป็นไซส์แบบใหม่เนี่ยคือมันจะปรับให้เข้ากับ ทุกอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตโทรศัพท์ สมาร์ทโฟนหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะปรับของมันเองให้ให้เข้ากับอุปกรณ์ที่ดูนะครับ อ่าทีนี้พอเปิดเข้ามาแล้วนะครับ คลิกบวกตรงนี้ครับ สร้างเว็บไซต์ใหม่ โอเค จากนั้นครับ วิชาของแต่ละท่านนะครับแต่ครูแต่ละท่านเนี่ยอาจจะเป็นวิชาที่แตกต่างกันเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็แล้วแต่นะครับว่าตรงนี้จะพิมพ์ว่าอะไรนะครับ ตั้งชื่อก่อนนะครับ เว็บไซต์ที่ไม่มีชื่อ <coughs> เนื้อหาของเว็บไซต์นี้นะครับเป็นเนื้อหาของอะไรนะครับเราเขียนได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นภาษาไทยได้เลย แบบนี้นะครับ ส่วนชื่อของหน้านะครับชื่อของหน้าก็ อาจจะเป็น หน้าแรกแบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพได้จากตรงนี้นะครับ ใครที่จะเปลี่ยนรูปภาพใส่รูปภาพอื่นเข้าไปนะครับ ก็ใส่ได้จากตรงนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อย เนื้อหานะครับ เอ่อ คุณครูสามารถเอาเนื้อหาเนี่ยมาจากในหนังสือ จากในอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือจาก เอ่อ จากประสบการณ์ตามความเข้าใจของเรานะครับ ที่เราจะสอนนักเรียนเนี่ย เอามาพิมพ์ได้จาก เอามาพิมพ์ได้ตรงนี้เลยได้เลยนะครับ วิธีการก็คือให้ดับเบิลคลิกครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นถ้าเลือกตัว T นะครับ ตัว T ก็คือข้อความ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลย ทีนี้ถ้าสมมุติต้องการที่จะแทรกรูปภาพนะครับ ต้องการที่จะแทรกรูปภาพ ก็ให้ใช้วิธีการดับเบิลคลิกครับ แล้วเลือกตัวนี้ นี่คือรูปภาพนะครับ โอเค ทีนี้เรารู้วิธีการแทรกรูปภาพแทรกข้อความแล้วนะครับ ถ้าหากเป็นวิดีโอนะครับ เราต้องการที่จะแทรกวิดีโอ ซึ่งวิดีโอส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นวิดีโอที่มาจาก YouTube นะครับ ก็ให้เลือกตรงนี้ครับ YouTube อ่ะ สมมุติว่า เอ่อ ลองเปิดดูแล้วกันนะครับเฉลย อ่ะ แบบนี้นะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ย ให้เราคัดลอกเอา ยู อาร์ แอล ด้านบนของมันแบบนี้ครับ คัดลอกมา จากนั้นนะครับ ก็เอามาแทรกครับ ก็คือเอามาวางที่ตรงนี้ วาง และค้นหา มันก็จะเจอนะครับ เราก็คลิกเลือก เลือก อ่า มันก็จะเอามาแทรกที่หน้าเว็บได้แบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้นะครับ ว่าต้องการจะให้มันไปวางไว้ตรงไหน ก็ลากมาเลยครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ จะขยาย ถ้าจะขยายก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็ดึงมันออกมาครับ จากตรงมุม อ่ะ แบบนี้นะครับ ถ้าต้องการจะขยาย ถ้าต้องการจะลบทิ้งก็ลบได้จากตรงนี้ ลบ นะครับ ต่อมาถ้าใครที่มีเนื้อหามากกว่าหนึ่งหน้านะครับ อาจจะเป็นหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วิธีการเพิ่มหน้านะครับ ให้ไปที่ตรงนี้ครับ หน้าเว็บ ตอนนี้นะครับมันเป็นหน้าแรกอยู่ ต่อมาก็บวกครับ สร้างหน้าใหม่ ให้ตั้งชื่อหน้านะครับ เทคนิค เทคนิคเล็กน้อยนะครับ เวลาเวลาสร้างหน้าใหม่เนี่ยขึ้นมาเนี่ย ให้เรา ขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะครับ เช่น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ไปอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งหน้าเนี่ยมันจะเรียงเรียงตามตัวเลขนะครับ ถ้าใครไม่ได้ใส่ตัวเลขเนี่ย มันก็จะเรียงตามตัวอักษรนะครับ ซึ่ง มันมันอาจจะไม่ไม่ได้เรียงตามที่เราต้องการนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันเรียงตามตัวอักษร เพราะฉะนั้นให้ใส่ตัวเลขเข้าไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง เสร็จสิ้น โอเค เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เวลาจะรันดูนะครับ เวลาจะพรีวิวขึ้นมาดูว่า ใน อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยนะครับ มันจะมันจะเห็นหน้าเว็บเราเป็นยังไงนะครับ ก็คือให้คลิกเลือกตรงนี้ครับ แสดงตัวอย่าง อันนี้คือสำหรับจอคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์นะครับ มุมมองแบบโทรศัพท์มันก็จะ สามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์แนวนอน ก็ดูได้จากตรงนี้ นะครับ เมื่อพรีวิวดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิด จากนั้นก็ ใส่เนื้อหาลงไปในหน้านั้นๆนะครับ เนื้อหาที่ ที่คุณครูเป็นคนหามานะครับ จากในหนังสือหรือจากอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้นะครับ โอเค สำหรับ เอ่อถ้าใครที่มีเนื้อหาจาก เอ่อ Word Excel PowerPoint อะไรพวกนี้นะครับ ให้ให้ทำการอัปโหลดขึ้นมาใน Google Drive ซะก่อนนะครับ แล้วก็แปลง จาก Word ก็เป็น Google เอกสารนะครับ แปลงให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ดึงเข้ามาจากตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเป็น PowerPoint ก็แปลงให้เป็น Google Slide ซะก่อน แล้วก็ดึงเข้ามาจากตรงนี้ นะครับ โอเค สำหรับกิจกรรมที่สี่นะครับ ก็มีเท่านี้ครับผม วิธีการส่งงานกิจกรรมที่สี่นะครับ เอ่อถ้าคุณครูทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกหน้าเลยบางคนอาจจะมีหลายหน้าบางคนอาจจะมีหน้าเดียวสองหน้าแล้วแต่นะครับ แต่เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่เผยแพร่นะครับ จากนั้นครับตั้งชื่อเว็บอันนี้เราต้อง เอ่อใช้ภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับ เอ่อเราต้องการที่จะให้ใครเป็นคนเห็นเว็บไซต์บ้างเนี่ยเราเราดูได้จากตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ทุกคนในโรงเรียนเซนต์ราฟาเอลเนี่ยสามารถมองเห็นได้นะครับ หรือถ้าต้องการจะให้ คนภายนอกเห็นนะครับเราก็คลิกจัดการได้จากตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์เอ่อถ้าต้องการที่จะให้บุคคลภายนอกเห็นด้วยนะครับก็คลิกเลือกได้จากตรงนี้ แต่ถ้าไม่นะครับถ้าไม่ก็ เอ่อมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับทุกคนในโรงเรียนเท่านั้นที่เห็น จากนั้นครับ ที่อยู่เว็บไซต์นะครับก็คือให้ ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แบบนี้นะครับก็คือ เอ่อ เนื้อหาที่ที่เราสร้างนั่นแหละนะครับว่ามันมันเป็นเรื่องอะไรนะครับแต่แค่เปลี่ยนจากภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษแค่นั้นนะครับ จากนั้นเผยแพร่ แล้วก็ดู แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ กลับไปที่หน้าแรกนะครับกลับไปที่หน้าแรก แล้วคัดลอกเอา ยู อาร์ แอล ด้านบนตรงนี้นะครับ คัดลอก แล้วนำมาส่งใน Classroom กิจกรรมที่สี่ โอเคนะครับสวัสดีครับ